พริกแก๋งอ่อม บ่าแขว่น แล้วก็ต๋ำนี่ใส่ลงไป แก๋งอ่อมจิ๊นลำๆ ครับผม
จะไปเยียะจะอี้เน่อ จะไปเยียะจะอั้น ถ้าตั๋วยังเยียะจะนั้นละจะหื้อเปิ้นละเยียะจะใด ถ้าตั๋วยังเยียะจะอี้เปิ้น
วันนี้เฮามาเดินตลาดครับผม มาเจอเนื้อแดงเหมาะเหมาะ และกึ๊ดใจ๋ได้ว่าอยากกิ๋นอ่อมจิ๊นลำๆ แล้วก็ใส่เพี้ยขมจ่อมลอม อ่อมจิ๊นแบบเมืองๆ นะครับ ก็เลยหื้อแม่ก๊าสับจิ๊นเป๋นชิ้นๆ นี่แหละครับผม นี่นอกจากใส่จิ๊นแล้วเฮาก็ใส่เครื่องในเหียน้อยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเฮาก็มาต๋ำเครื่องแก๋งครับผม ก็จะมีหอมแดง มีรากผักชี มีตะไคร้นะครับ แล้วก็มีกะปิ เกลือ แล้วก็พริกแห้งของเรา ถ้าใส่ขมิ้นลงไปเหียน้อยก็จะเหมาะเหมาะนะครับผม จากนั้นเนี่ยเฮาก็ซอยข่าเป๋นชิ้นๆ <laughs> ใส่ข่าแหมแล้ว แล้วก็ตุ๊บสักไคร้นะครับผม ตุ๊บสักไคร้หื้อมันเลียกๆ เหียน้อย แล้วก็ซอยเป๋นชิ้นๆ อย่างตี้หันนี่แหละครับผม เสร็จแล้วก๋านเตรียมเครื่องแก๋ง แล้วเฮาก็ตั้งหม้อเลย ใส่ลงไปครับน้ำมันครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาพริกแก๋งลงไปผัด พร้อมๆ กับน้ำมันให้มันหอมๆ นะครับผม จากนั้นก็ใส่น้ำซุปลงไปเหียน้อยนะครับ ผัดพอหอมครับ แล้วเฮาก็เติมจิ๊นตี้เฮาซื้อลงไปตะกี้ ผัดลงไปพร้อมกับพริกแก๋งเลย พอจิ๊นมันสะดุ้งกับเครื่องแก๋งจ๊ะ <laughs> เฮาก็ใส่ใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ตี้เฮาตุ๊บตะกี้ ลงไปผัดพร้อมๆ กับจิ๊นตะกี้ หื้อมันเพิ่มความหอมและก็เพิ่มความเป๋นสมุนไพรลงไปแหมน้อยเนาะ หน้าตี้เหยาะน้ำลงไปตะกี้คือน้ำล้างครกนะครับผม <laughs> น้ำล้างครกมันตึงเปิงเปิงเนาะ ต๋ำพริกแล้วก็ล้างน้ำครกลงไป จากนั้นเนี่ยก็เติมน้ำซุปตี้เฮาเตรียมลงไปตะกี้ เพิ่มลงไปแหมน้อยเนาะ เพิ่มความหอมและกลมกล่อมใส่รากผักชีนะครับ และก็นี่คือผักตี้เฮาเตรียมไว้โรยหน้านะครับ ถ้าอ่อมลาวก็จะใส่ผักชีลาวเหียน้อยเนาะ ผมจะเยียะสักถ้วยนึ่งนะครับ แล้วก็มีผักป้อม ผักป้อมเปิ้น แล้วก็ต้นหอม นี่ อันนี้คือเพี้ยขมของเฮานี่เอง ห้ามขาดนะครับ แล้วก็เลือดสดของเฮา เฮาจะอ่อมเมืองต้องใส่เลือดสดลงไปครับผม เวลาเทเลือดสดลงไปก็อย่าเพิ่งคนเน่อ รอหื้อมันสุกก่อน เดี๋ยวมันจะคาวครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็เติมเครื่องปรุงลงไปนะครับผม รสดี ซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือตามใจชอบนะครับผม นี่แหละครับผม นี่คือแก๋งอ่อมเมืองๆ ของเฮานี่เอง ถ้าจะหื้อเมืองแหม เฮาต้องใส่บ่าแขว่นลงไปตวยนะครับผม เมืองน่านขึ้นจื้อเรื่องบ่าแขว่นนะครับ เด็ดใส่ในครก แล้วก็ตำหื้อมันละเอียดเลย บ่าแขว่นหอมๆ นะครับ แล้วก็ใส่หอมเตียมลงไปตำพร้อมๆ กั๋นเหียน้อยนึ่งนะครับผม ตำบ่าแขว่นกับหอมเตียมหื้อแล้วละเอียดนะครับ จากนั้นก็ตักใส่ในหม้อตี้น้ำเดือดบดๆๆ เลยนะครับ นี่แหละครับ อ่อมจิ้น หรือว่าอ่อมจิ้นสูตรเมืองน่าน เปิ้นต้องใส่บ่าแขว่นหลายๆ นะครับ สังเกตเปลือกบ่าแขว่นฟูฟ่องฟูฟ่องเนาะ <laughs> รสชาติของอ่อมจิ้นหม้อนี้ก็จะหื้อความรสชาติหอมกลมกล่อมนะครับผม จิ้นงัวตุ๋นไว้เมินๆ จะเปื่อยนะครับ และก็โรยหน้าด้วยผักชีต้นหอม อย่างตี้หันนี่แหละครับผม เฮ้ย อู้แล้วก็อยาก อยาก หอมหอมเนาะ แกงอ่อมของใผหลายๆ คนตี้ใผอยากครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ในถ้วยพร้อมกิ๋นเลย ว่าแล้วมื้อเที่ยงนี้อย่าลืมเยียะกิ๋นกั๋นเน่อ วันนี้ลากั๋นไปก่อนนะครับ อย่าลืมโพสต์และก็แชร์หื้อเจมนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ